สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆ มากินก๋วยเตี๋ยวกระทรวง สาธารณสุข ชามใหญ่ชามโต สี่สิบบาท เห็นไหมว่ามันชามใหญ่ขนาดไหน ร้านนี้อร่อยแล้วก็ให้เยอะ และทำแบบเข้มข้นนะครับ เข้มข้น รสชาติเข้มข้นนะ งามวงศ์วานซอยสอง ทางเข้ากระทรวงสาธารณสุข ก็ใครว่างๆก็ มา กินกันได้นะ อุดหนุนกันได้นะครับ ร้านอยู่ตรงสี่แยก ซ้ายมือ ร้านเดียวก่อนถึงกระทรวงสาธารณสุข นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ชมบรรยากาศทางเข้ากระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็ขอให้ทุกคนจงใช้ชีวิตอย่าง ใช้ชีวิตอย่าง สุขสบาย นะครับ ปลอดภัยไร้โรคา อนาคตก็จะดีขึ้น โรคภัยไข้เจ็บก็ น้อยลงนะครับ ทำมาหากินกันอย่างแฮปปี้ร่ำรวยกันทุกๆท่านนะครับ ไปก่อนนะจ๊ะ กินก๋วยเตี๋ยวกันแล้วนะ ชามใหญ่ชามโต สี่สิบบาท